สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้ผู้สุคน พบกับผมอีกแล้วปุ๊ channel เมื่อวานเฮ็ดคลิปกินไปเรียบร้อยเนาะพี่น้องข้าวปุ้นเศร้าเหลาข้าวปุ้นก็ก็งงคือกันว่ามันเอิ่นจังใดจริง ๆ แล้วเหลาข้าวปุ้นเนี่ยคืออหย่างพี่น้องคืออ่าเอาลงไปตำใส่อันนั้นตัวพี่น้อง เอาลงไปตำใส่อ่าคือตำบักฮุงสินะพี่น้องโอ้มื้อนี้ข่อยคือปากแดงใช่ปะมื้อนี้วันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อลูกค้าคือสิหลายดอก อ่ะเว้าต่อก่อนเดี๋ยวสิขามเรื่อง อ่าที่เรื่องก่อนอ่าเหลาข้าวปุ้นนี่มันจะเป็นแบบว่าไทยไทยบ้านทางนี่เขาเอิ่นกันนะเนาะพี่น้องก็คือเอาข้าวปุ้นเนี่ยไปตำก็คือคล้ายๆกับตำซั่วแต่ว่าแค่ว่าบ่ได้ใส่เส้นข้าวปุ้นเอ้ยบ่ได้ใส่เส้นขนมเอ้ยบ่ได้ใส่เส้นโอ้ยตายแล้วว่าผิด <laughs> น้ำลายไหลอีกแล้วแค่บ่ได้ใส่เส้นบักฮุงพี่น้องเออก็เลยออกมาเพราะว่านี่เอาไปโพสในเฟซแล้วบัดนี้ทุกคนก็งงๆว่าเราอันนี้คือหยังว่าซั่นเราเอ่อขนมจีนคืออะไรว่าซั่นก็คล้ายๆกับอันนี้แหละก้อยข้าวปุ้นโอ้ยจะสิเว้าไทยเว้าลาว <laughs> อ่าก็คล้ายๆก้อยข้าวปุ้นแค่ว่ามันบ่ได้ใส่ข้าวคั่วอหยังสิเด้อพี่น้องแล้วถามว่าแซ่บบ่มันก็แซ่บคือเฮากินตำบักหุ่งนี่แหละของอืมของโปรดมันต้องกินอยู่แล้วแหมไทยบ้านเฮาขาดปลาแดกบ่ได้ดอกแม่นบ่ล่ะอ่ะบัดนี้สิมาเว้าเรื่องหนึงก่อนความรู้สึกเมื่อวานนี่อ่ามันมีคลิปหนึงคลิปก่อนๆไอ้คลิปคลิปเมื่อวานนี่ได้เว้าหยังออกไปอย่างหนึงก็คืออ่าเมื่อวานก่อนอยู่ดีๆก็รู้สึกแบบคือสิอารมณ์แบบฮอร์โมน <laughs> ฮอร์โมนแบบบุมบัมบุมบัมอย่างนี้มั้งก็เลยกลายเป็นแบบว่าคือสิเสียใจเอ้ยคือสิแบบอารมณ์แบบว่าแบบคือคนเสียใจน้อยใจหรืออีหยังประมาณนั้นก็ก็จริงๆแล้วก็บ่ได้ขนาดนั้นแต่เพียงแต่อาจจะแค่แบบรู้สึกว่าเออเว้ยเออเฮ็ดคลิปไปจริงๆจุดประสงค์ของเฮาเฮาต้องยอมยอมรับตัวเจ้าของก่อนเนาะคือผมนี่ผมอาจจะมีแบบว่าเอ้ยเมื่อยบ้างท้อบ้างอ่าในการเฮ็ดคลิปเป็นเรื่องธรรมดาเออเพราะว่าผมก็มันบ่มีมันไม่สามารถที่จะบอกใครได้หรอกว่าเอ้ยมันไม่สามารถที่จะทำให้ให้คนมามักเข้าภายในมือเดียวมันเป็นไปบ่ได้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะต้องใส่เวลาของแบบนี้เจ้าอาจทุกคนค่อยเข้าใจเบิดว่ามันต้องอ่าเขาก็ต้องมองว่าเอาจะเป็นผู้ใดวะกูเข้าไปเบิ่งคลิปมึงเป็นไผวะอย่างสิเออเขาก็ต้องคิดข้อนี้ข้อแรกอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังแต่ก็ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่แหละเฮ็ดให้เขาเจ้าจำเฮาได้ให้เฮ็ดเขาเจ้าเห็นเฮาฮู้จักเฮาให้ได้เออ กัดต้องใส่เวลาอย่างที่หลายๆคนเว้าว่าล่ะอ่ะก็บ่เป็นหยังแต่แต่ที่สำคัญที่สุดตอนนี้อยากจะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนจากใจเลยครับขอบคุณมาครับอ๋อขอบคุณตรงที่มาหนึ่งหลังจากที่ปล่อยคลิปเมื่อวานไปปุ๊บทุกคนเขามาให้กำลังใจหลายแฮงคอมเมนต์คอมเมนต์หลายแฮงก็หูซึกดีเด้พี่น้องหูซึกดีมากๆเลยหูซึกดีอยากให้ยังเฮ็ดให้เฮาแบบอยากที่จะเฮ็ดคลิปต่อไปเออเฮ็ดสร้างสรรค์สิ่งที่มันจะต้องเฮ็ดไปอีกมันไม่ได้อยู่แค่ตรงตรงนี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ยังยังเมตตากรุณาผม <laughs> ผู้หนึ่งอยู่สิก็อ่ะนั่นแหละพี่น้อง <laughs> ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจอีหลีขอบคุณมากอ่ะบัดนี้เดี๋ยวเฮามาเว้าเรื่องอื่นบางนี้เดี๋ยวผมเห็นช่วงนี้ก็สิมีความซีเรียสใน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 วงของแพรวพราวแน่เนาะมันมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างอ่ะก็เป็นปัญหาของภายในวงเขาก็ต้องให้เขาเจ้าแก้โดยตัวเขาเองเพราะว่าหนึ่งทุกคนแพรวพราวก็เป็นผู้ใหญ่ถึงเนาะถึงเนาะอ่าถึงน้องแพรวจะเป็นน้องผมปีสองปีแต่ที่จริงอ่ะก็ถึงว่าความคิดมันก็คล้ายๆกันไหมผมคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าอ่าอะไรที่มันผิดต้องว่าตามผิดอะไรที่มันถูกก็ต้องว่าตามถูกถ้าผิดแล้วยอมรับผิดขอโทษก็คือจบครับนี่คือผมแต่ว่าผิดถูกชั่วผิดชอบชั่วดีถูกต้องต้องมาก่อนครับเพราะว่าหนึ่งเป็นมนุษย์เฮาแหมสิ่งสิ่งที่ต้องมีก็คือของแบบเนี้ยถูกต้องบ่พี่น้องเอออะไรก็ช่างแต่ว่าเรื่องแบบนี้ก็ก็ให้เป็นดุลพินิจของทั้งสองฝ่ายละกันให้เขาเจ้าจัดการกันเองเฮาสิบ่ยุ่งผมก็สิบ่ยุ่งแต่ว่าก็ถามว่าห่วงน้องบ่ห่วงลูกศิษย์เจ้าของบ่ห่วงไผก็ห่วงอยู่แล้วลูกศิษย์เจ้าของแหมไผสิบ่ห่วง <laughs> แต่ว่าก็ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะว่าผิดก็คือผิดถ้าถ้าเขาผิดผิดก็ต้องยอมรับผิดถ้าเขาทำถูกก็ต้องว่าตามถูกนี่แหละคือสิ่งที่ผมสอนลูกศิษย์ผมทุกรุ่นเลยผมบ่แม่นแค่รุ่นผึ่งเด้ก่อนหน้าผึ่งก็มีผมก็สอนผมก็บอกว่าเออเฮ้ยอันไหนมันบ่ถูกต้องเด้ออย่าไปหาเฮ็ดอีกเด้อแต่ว่าเคสนี้ก็ถือว่าเป็นยกตัวอย่างไปถ้าในกรณีที่อ่าน้องเฮ็ดผิดไปแล้วอย่างเสียผมก็สิสอนประมาณนี้มากกว่าแต่ว่าถามว่าด้วยความที่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็อาจสิมีอารมณ์วัยรุ่นแบบใจร้อนคือกันอันนี้เข้าใจอยู่โอ้อีเมลอีเมลอยากออกกล้อง <laughs> แต่ว่ากับบ่เป็นหยังครับแต่ว่าผมเชื่อเลยว่าผึ่งเนี่ยเป็นคนที่ถ้าบอกว่าหยุดคือหยุดเด้พี่น้องมันเป็นคนที่เว้าว่านอนสอนง่ายเด้จริงๆแล้วมันเป็นคนที่ร่าเริงมันเป็นคนมักม่วนพี่น้องเบิ่งคลิปมันกับพี่น้องก็หูตัวแม่นบ่เออนั่นล่ะผมก็ถึงบอกว่าคนฮักมันหลายผมยังผมคนนึงก็ยังเออมานั่งเบิ่งคลิปมันบางเทื่อเฮาก็ยังหัว นั่นแหละพี่น้องแต่ก็บ่เป็นอย่างเดี๋ยวก็สิพ้อกันอยู่ดอกนี่แหละเร็วๆนี้อาจจะได้เจอกันแน่นอนก็ เดี๋ยวนี่แหละรอบที่แล้วเอา ข่อยเอาทุเรียนไปตั๋วมันมันมาพี่น้องข่อยเอาทุเรียนไปตั๋วมันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้มันจะด่าหัวข่อยเดี๋ยวข่อยรอเบิ่งเด้อ แต่ว่านี่ก็มื้อนี้วันศุกร์แล้วมื้อนี้ลูกค้าอยู่ห้างผมเนี่ยน่าสิหลายอ่ามื้ออื่นบ่ฮู้บ่แน่ใจเด้อพี่น้องว่าสิได้ตื่นมาเฮ็ดคลิปบ่ เพราะว่าย้านแบบว่าโอ้ครูปูหายไปไสนอ ก็สิเป็นเออๆได้บัดนี้ มาในคลิปนี่มันก็ต้องเว้าเรื่องอีผึ้งเด้พี่น้องเนาะเออ วีรกรรมแสนแปดนำกันนี่เอาพี่น้องบ่ค่อยบ่อยากเอาให้เรื่องมันซีเรียสหลายเอามาเว้าเรื่องม่วนๆกันดีกว่า ข่อยสิเว้าเรื่องหนึ่งให้สู่ฟัง อีผึ้ง สมัยก่อนเพิ่นเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดจมูกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นยังยังไม่ทำจมูกเออเพิ่น กับหูดังปึงอ่ะเดี๋ยวอันนี้บ่ได้อยากมาล้อเลียนเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ว่าเอาปมด้อยของของลูกศิษย์เจ้าของมาเว้าอันนี้คือเว้าให้เพื่อให้ลูกให้ทุกคนได้ม่วนซื่อๆเด้อเว้าให้เข้าใจก่อนเดี๋ยวสิว่าเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกก็สิยากอีกข่อยก็สิตายอีกเด้อบัดนี้ เออ <laughs> นะอีเกงก็มาไปแกล้งเขาอีเกงก็จะไปแกล้งเพิ่นทุกคนก็สิไปรุมแกล้งอีผึ้งเบิดนึกสินะพี่น้องเออหูดังปึง เออก็เอาไม้หนีบพาจะไปหนีบจมูกมันแดงดังขึ้นมา เอาเอาเอาแม่งอ่า อีเกงน่ะเดี๋ยวสิบอกให้ฟังพี่น้องอีเกงไปตั๋วอีผึ้งมานี่ เขาเจ้าเอาอันนี้นี่ทำอ่าหัวน้ำหอมว่าสั่นเอาอันเอาแมงข้ามเอาขนของแมงข้ามที่อยู่ตรงท้องอ่ะพี่น้องถ้าผู้ใดเคยเห็นสังเกตอ่ะเอาไป เอาไหเบิ้งว่าสั่นเนี่ยไปตั๋วอีไปตั๋วไปตั๋วอีผึ้ง แล้วบัดนี้ อ่า ขนแมงข้ามแบบมันก็มันก็จะมีแบบเป็นคุยๆเนาะพี่น้องที่ตรงท้องมันน่ะล่ะบัดนี้เพื่อนก็บอกว่าไม่เชื่อมึงลองดมดูซิว่าจ้ะอีผึ่งมันก็เด็กน้อยมันก็ซื้อบัดนี้อีเก่งก็เอาอันนี้ไปจงใส่จมูกมันบึ้งมันนึง เอาไปใส่ไอ้ตรง แล้วแมงข้ามมันเราไปเกาะอยู่ที่บัดนี้ มันเราออกมาได้อีผึ่งโอ้โหบักดังเลยพี่น้องห้องดังเนี่ย โอ้ยมันจะอีเท้าอีเก่งอีเก่งว่าซัวอีหลีวะ ข่อยก็หันไปข่อยก็นึกว่าอี อีเก่งก็ไปแกล้ง อีเก่งไปแกล้งเอ่ออีผึ่งเอาเอาแมงข้ามน่ะไปปีจมูกเปิ้นไป เดี๋ยวนี้บัดนี้ก็เดี๋ยวนี้จะอีผึ่งหอบักดังเลยพี่น้องอีผึ่งมันกับไอ้อันนี้ ไอ้ มันก็เอาเอาเอาแมงข้ามออกมาได้ซอยข่อยแหน่ซอยข่อยแหน่ว่าสัตว์ซอยข่อยแหน่ อีเก่ง อีเก่งก็ซัวข้างอีหลี ไปเอาแมงข้ามไปตัวมัน โอ้อีผึ่งก็ซัวเนาะอีผึ่งมันก็อ่อนตะโลกเนาะสมัยมันเป็นเด็กน้อย ก็แกล้งมันเพราะว่าก็หักมันน่ะล่ะก็ถึงได้ว่าเว่าให้เจ้าสู่กันฟังแมงข้าม แมงข้ามมันเป็นจังซี่เนาะพี่น้อง มันก็ต้องมีเส้นนะนิดนึงแหมมันว่าเออมันสิไปสิเอาไปตีจมูกมันก็สิเกาะเอาตัวก็สิต้องคืดได้ไหม แต่อีนี่มันปึกช่วงนี้มันปึก นี่แหละ เอาเอามาเว้าสู่ให้พี่น้องได้ฟังพอได้ม่วนพอได้นู่นนี่นั่นกัน เพราะว่าอย่างเดียวว่าช่วงนี้มันมีแต่เรื่องซีเรียสหลายก็บ่อยากให้เอาเรื่องประเด็นแบบนี้มามาอันนั้นหลาย มาให้พี่น้องเครียดไปนำก็เอาให้ขำๆม่วนๆไปเด้อ เดี๋ยวยังเหลืออีกเด้อพี่น้องเด้อเว้าซื่อมันแล้วข่อยอดหัวบ่ได้เด้บางเทื่อเด้อพี่น้อง โอ้แต่มื้อนี้ข่อยแต่งหน้าแบบฉ่ำแห้งเลยพี่น้องป๊าด <laughs> สีแขนกับสีหน้าคนละสี ช่วงนี้คะแนนเราเริ่มลดน้ำหนักลงแล้วลดลงไปสองกิโลสามกิโลแล้วอ่ะโอเคแน่ละเริ่มใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นแน่แล้วพี่น้อง <laughs> เอาละครับบัดนี้เดี๋ยวจังใดก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็สิอยู่นำกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีคอนเทนต์เดี๋ยวสิมีคอนเทนต์เร็วๆนี่ก็คือเรื่องจะไปเที่ยว เดี๋ยวสิไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดยโสนำเด้อพี่น้องก็อย่าลืมอ่าเป็นกำลังใจให้ผมอยู่กับผมไปนำเรื่อยๆอย่าแล้วก็เห็นทุกคนไปอันนั้นไปโพสต์ให้ไปอ่าปั่น ปั่นอ่าผู้ติดตามซอยโอ้แค่นี้ผมก็ดีใจเด้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆเด้อครับ อย่างหน่อยก็ยังได้ซอยกัน ยังได้อยู่นำกันไปอีกดนๆ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจากใจจริงๆบ่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ตามบ่ว่าที่ผมสิยังบ่ฮู้จักหรือว่าอิหยังก็ตามอ่าก็ขอบคุณขอบคุณเลยเป็นทางการเลยมื้อนี้ก็ขอบคุณอีหลี เอาละพี่น้องเดี๋ยวผมต้องไปเฮ็ดงานแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายสุขสันต์วันศุกร์ <laughs>